สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้องชมพู่กุ๊กกิ๊กคนนี้คนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องผู้จะพาทุกคนไปทำคอนเทนต์กินตามสีนะคะ เป็นเวลา 12 ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงนะคะ หรือ 12 นาฬิกานะจ๊ะ ก่อนจะไปชมคลิปผู้ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจผู้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ไปจับฉลากกันเลยว่าเราจะได้กินสีอะไร Let's go มาแล้วนะคะ และนี่คือฉลากของเรานะคะ ทีมงานได้เตรียมมาให้ผู้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ไปจับกันเลยค่ะ มีทั้งหมด10สีนะคะ ทีมงานบอกมาแบบนี้เนาะโอเค ผู้จะไม่มองผู้จะมองกล้องแบบสวยๆนะคะ เรามาจับกันเลยโหวัดดวงสุดๆ ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย อ่ะ มา แกะกันไปค่ะลุ้นหน่อยลุ้นหน่อยลุ้นหน่อย ไม่ god เออ my god อย่านะ อย่านะ เคสแค่สีชมพูค่ะทุกคนนี่นะคะ สีชมพูนะคะทุกคน สวยแล้วกินอะไรล่ะทีนี้ โอเค เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะ ว่าผู้จะกินอะไรที่เป็นสีชมพูบ้างนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ถ้าใครเพิ่งจะมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะจ๊ะรีบไปกดเลยนะจ๊ะตอนนี้ ไปชมกันเลยคลิปกันเลยค่ะ let's go โอเคค่ะทุกคนของที่ผู้หาซื้อได้นะคะ สีชมพูก็จะมีนมเย็นนะจ๊ะ มีนมเย็น1ชิ้น น้ำกาโตะในนี้มันอาจจะดูเป็นสีม่วงนะทุกคนแต่จริงๆมันสีชมพูนะคะ2ขวด มีแค่2ขวดนะทุกคน คือเป็นอะไรที่แบบโอ้แม่เจ้า น้ำคอลลาเจนนะคะ สีชมพู แล้วก็ฮาร์ทบิทนะคะ1ชิ้นหมากฝรั่งอีก1ชิ้นนะคะ สีชมพู ก็มีแค่นี้นะจ๊ะ มีแค่นี้ก็ต้องอยู่ให้ได้ ผู้พูดผิดนะคะ เมื่อวานที่บอกว่า 12 ชั่วโมงนะจ๊ะ แต่จริงๆแล้วแค่ 6 ชั่วโมงนะคะ ตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงนะจ๊ะ อยากรู้ว่าผู้จะโดนทำโทษกี่ครั้ง ก็รอชมกันนะคะ ไปชมคลิปกันเลย ต่อเลย let's go โอเคค่ะทุกคน มื้อเช้าผู้ก็จะกินนมนะคะ นี่คือสีชมพูนะจ๊ะ ไปกินกันเลยจ้าเปิดยากมากๆทุกคนจะกินยังไง เก็บไว้กินกลางวันมั่งนะทุกคน เพราะว่าอาหารสีชมพูมันไม่ค่อยมีนะคะ โอเคจ้า <coughs> กินนมแล้วก็ต้องกินน้ำต่อนะคะ เพื่อให้อิ่ม คน ผู้ขอกินน้ำเป็นน้ำคอลลาเจนนะคะ สีชมพูนะจ๊ะทุกคน อิ่มแล้วนะคะทุกคน แต่เราจะกินลูกอมต่ออีกเล็กน้อยนะคะ ไว้เจอกันต่อว่าผู้จะกินอะไรต่อนะจ๊ะ Let's go โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง1 นาทีแล้วนะคะ คลิปนี้ผู้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไม่มีการโดนลงโทษนะ ยังอยู่ในปากอยู่นะคะโอ้โห ยังอยู่ในปากอยู่เลยนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปหน้าผู้จะพาทุกคนไปทำอะไรหรือไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมมาติดตามกด subscribe กันไว้นะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า